ครับไฟหน้าคลิป ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคือตอนนี้อะไหล่มาแล้วเดี๋ยวเรา มา ใส่แผ่นชาร์จเข้าไปนะว่าไฟหน้าจะแจ่มไหม แผ่นชาร์จอยู่นี่นะครับเดี๋ยวถอดแผ่นเดิมออก แบบนี้นะครับของเดิมที่ถอดออกมาเดี๋ยวดูนะว่า ติดไหมไม่ติด ดับก่อนดับก่อนดับเครื่องก่อน มีรหัสนี้นะครับอะไหล่ทดแทน ถอดออกมาให้ดูนะว่ามันรหัสตัวเดียวกันไหม
ทีนี้มันมาไกลๆไงส่วนมากรถแห่ส่วนมากอยู่ภาคอีสาน
ใช่
พวกนี้กล้าลงทุน
ค่ะ
เนี่ยก็รถเฉพาะรถลากนะก็ตัวเท่าไหร่หลักล้านนะ
นี่นะครับ
ไม่แล้ว
ใช่ ไปดูข่าวว่าในช่วงสงกรานต์ที่พวกเอาน้ำไปสาดเลย พุง บอกผมจะตาจะตาเอาไปสาดเครื่องแตกเอาพัง รถแห่
เอาเอาน้ำเพราะว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มันก็สู้มันไม่สู้น้ำอยู่แล้วอะ
น้ำ
เราไม่
ติดติด
จริงมันก็น่าเข้าใจไปแล้วมันเล็กตามไม่ได้ จะไปห้ามเขายังไง
ใส่แผ่นใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แจ่มแล้วนะ แม่งแม่ง แจ่มแล้วนะครับ
มองโต๊ะแดงเกิด แล้วมันเป็น